อยากโดนช้อนแกงว่ะ อยากโดนช้อน
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวรถเครื่องเก่าทุกท่านนะครับ มาพบกันอีกแล้วกับต๊ะรถเครื่องเก่าครับ วันนี้มาชม เสียงดังนะเราอ่ะ วันนี้มาชม Dream หนึ่งสองห้า ภาษีนะครับ เต็มเต็มล้นล้นไปเลยนะครับ เครื่องดีมีเล่มชุดโอนพร้อม ภาษีหกห้า Dream หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เข้าใหม่สดๆร้อนๆสีน้ำเงินเข้มเลยนะฮะ สีสันสดใส ป้ายสวยงาม ตามรูปเลยครับ บังโซ่มีครบ ล้อเดิม อะไหล่เดิมครบคัน มีแตกนิดหน่อยนะครับ ตรงนี้ Dream หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ รูปลักษณ์คล้ายๆ Dream P เหมือนกันนะครับ แต่ว่า ซี ซี จะเพิ่มเข้ามานะครับ สีสันใช้ได้ครับ เครื่อง เดี๋ยวลองฟังดูครับ เครื่องดีมากครับคันนี้เอกสารครบ รถอยู่เชียงราย ส่งได้ทั่วไทย มีบริการเก็บเงินปลายทาง แต่ว่าเฉพาะค่าส่งนะครับ ค่ารถต้องโอนมาก่อน เดี๋ยวมาชมราคานะครับ ท้ายคลิป ลองฟังเสียงเครื่องกันเลยครับ ติดเรียบร้อยแล้วนะฮะ เครื่องดีมากครับโอ้โห สว่าง มาครบครับ ระบบไฟ เพราะว่าภาษีต่อให้เรียบร้อยแล้ว ไม่งั้นตรวจสภาพไม่ผ่านนะครับ เครื่องดีครับ นิ่มๆ ราคานะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทครับ แพงหน่อย แต่คุ้ม รับได้เป็นเจ้าของมาเลยครับ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท ส่งได้ทั่วไทย ค่าส่งแต่ละจังหวัดไม่เท่ากัน โทรมาสอบถามได้นะครับ ตามเบอร์โทรนี้ อ่า มีรถรอรีวิวอีกนะครับ ต๊ะรถเครื่องเก่านะครับ ส่งได้ทั่วไทย รถอยู่เชียงราย พร้อมจบ Dream หนึ่งสองห้า คันนี้ทักมาเลยครับ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท เอกสารครบภาษีล้นถึง หกห้า ปีหน้านะครับ สนใจเป็นเจ้าของ Dream คันนี้นะครับ ก็ติดต่อมาเลย สำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนกับ Dream หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ครับ สวัสดีครับ